ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการแบ่งประเภทช่างอากาศยาน พ.ศ. 2523 โดยที่เป็นการสมควรแบ่งประเภทช่างอากาศยาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการซ่อมบำรุงอากาศยาน จึงให้วางระเบียบไว้ดังนี้ ข้อ 1 ระเบียบนี้เรียกว่า ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการแบ่งประเภทช่างอากาศยาน พ.ศ. 2523 ข้อ 2 ให้ยกเลิกบรรดาระเบียบคำสั่ง คำชี้แจง และแบบธรรมเนียมของกองทัพบกในส่วนที่นำมากำหนดไว้ในระเบียบนี้ หรือขัดแย้งกับระเบียบนี้ ข้อ 3 ช่างอากาศยานแบ่งเป็น 3 ประเภท คือ 3.1 ช่างอากาศยานชั้นที่ 1 3.2 ช่างอากาศยานชั้นที่ 2 3.3 ช่างอากาศยานชั้นที่ 3 ข้อ 4 คุณสมบัติของช่างอากาศยาน 4.1 ช่างอากาศยานชั้นที่ 3 คือ ช่างอากาศยานที่สำเร็จการศึกษาหลักสูตรช่างอากาศยานทั่วไปจากโรงเรียนการบินทหารบก หรือจากสถาบันอื่นที่กองทัพบกรับรอง 4.2 ช่างอากาศยานชั้นที่ 2 คือ ช่างอากาศยานที่มีคุณสมบัติครบถ้วนดังต่อไปนี้ 4.2.1 ปฏิบัติงานเป็นช่างอากาศยานชั้นที่ 3 ติดต่อกันได้ไม่น้อยกว่า 3 ปี 4.2.2 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรช่างอากาศยานเฉพาะแบบ 4.2.3 ได้รับการรับรองผลการปฏิบัติงานจากช่างตรวจสภาพทางเทคนิคและหรือนายทหารซ่อมบำรุงและผู้บังคับหน่วย 4.3 ช่างอากาศยานชั้นที่ 1 คือ ช่างอากาศยานที่มีคุณสมบัติครบถ้วนดังต่อไปนี้ 4.3.1 ปฏิบัติงานเป็นช่างอากาศยานชั้นที่ 2 ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 ปี 4.3.2 ได้รับการรับรองผลการปฏิบัติงานจากช่างตรวจสภาพทางเทคนิคและหรือนายทหารซ่อมบำรุงและผู้บังคับหน่วย 4.3.3 ผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการจัดมาตรฐานช่างอากาศยานของกองทัพบก ข้อ 5 การรับรองผลการปฏิบัติงานให้ถือหลักเกณฑ์การพิจารณาตามผลงานที่ปรากฏในสมุดประวัติช่างอากาศยาน ตามที่ศูนย์การบินทหารบกกำหนด ข้อ 6 ให้มีคณะกรรมการจัดมาตรฐานช่างอากาศยานของกองทัพบก ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทางช่างอากาศยานที่กองทัพบกแต่งตั้งมีจำนวนไม่น้อยกว่า 3 นาย มีหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ ข้อ 7 ช่างอากาศยานมีสิทธิประดับเครื่องหมายช่างอากาศยาน ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษกับเครื่องแบบทหารได้ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ โดยได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ข้อ 8 ลักษณะและการประดับเครื่องหมายช่างอากาศยาน 8.1 ลักษณะเครื่องหมายมีลักษณะดังนี้ 8.1.1 เครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 1 เป็นรูปปีก ทำด้วยโลหะสีทอง ปีกทั้งสองข้างยาว 8 เซนติเมตร ตรงกลางระหว่างปีกทั้งสองข้างจดกันมีอาร์มกว้าง 1 เศษ 1 ส่วน 2 เซนติเมตร มีขีดแสดงเครื่องหมายธงชาติทแยงจากซ้ายไปขวาสีธงชาติ ตรงกลางอาร์มประดับด้วยเฟืองรูปกลมขนาด 1 ส่วน 2 เซนติเมตร ทำด้วยโลหะสีทอง เหนืออาร์มมีดาว 5 แฉก ขนาด 1 เศษ 1 ส่วน 2 เซนติเมตร ทำด้วยโลหะสีทอง รูปดาวนูน ประดับอยู่และมีช่อชัยพฤกษ์ขนาดกว้าง 2 เศษ 1 ส่วน 2 เซนติเมตร สูง 1 เศษ 1 ส่วน 2 เซนติเมตร ทำด้วยโลหะสีทองรองรับดาว ตามภาพท้ายระเบียบนี้ ในโอกาสที่ใช้กับเครื่องแบบฝึกส่วนที่ทำด้วยโลหะสีทอง จะปักด้วยไหมหรือด้ายสีเหลืองแทนก็ได้ 8.1.2 เครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 2 มีลักษณะเช่นเดียวกับเครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 1 ในข้อ 8.1.1 แต่ไม่มีช่อชัยพฤกษ์รองรับดาวตามภาพท้ายระเบียบนี้ 8.1.3 เครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 3 มีลักษณะเช่นเดียวกับเครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 1 ในข้อ 8.1.1 แต่ไม่มีช่อชัยพฤกษ์และดาวตามภาพท้ายระเบียบนี้ 8.2 การประดับเครื่องหมายให้ประดับเครื่องหมายช่างอากาศยานที่เหนือกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายของเครื่องแบบทหารตามประเภทของช่างอากาศยานดังนี้ 8.2.1 ช่างอากาศยานชั้นที่ 1 มีสิทธิประดับเครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 1 8.2.2 ช่างอากาศยานชั้นที่ 2 มีสิทธิประดับเครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 2 8.2.3 ช่างอากาศยานชั้นที่ 3 มีสิทธิประดับเครื่องหมายช่างอากาศยานชั้นที่ 3 ข้อ 9 ให้ผู้ที่เป็นช่างเครื่องบินทหารบกอยู่ก่อนวันใช้ระเบียบนี้เป็นช่างอากาศยานตามข้อกำหนดแห่งระเบียบนี้ ข้อ 10 ให้ศูนย์การบินทหารบกและกรมการขนส่งทหารบกเป็นผู้รักษาการให้เป็นไปตามระเบียบนี้ ข้อ 11 ให้ใช้ระเบียบนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2523 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ผู้บัญชาการทหารบก กรมกำลังพลทหารบก